เฮลโล สบายดี มาทักทายหน่อยครับ ว่าไงครับ เจ้าที่เจ้าทางสวนลุมพินีประเทศไทย ไปเล่นน้ำถนนสีลมแยกศาลาแดงไหมครับ ร้อนไหมครับ ถ้าร้อนไปเล่นน้ำด้วยนะครับ ไปไหมครับ ฝรั่งต่างชาติเล่นน้ำถนนสีลมเยอะมากๆเลย สองตัวเลยท่านผู้ชมนี่ จ๊ะเอ จ๊ะเอ ตัวใหญ่มากๆ ตัวนี้นอนเอเป้ มีนกเจ้าขาวด้วยท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่กลัวคนอีกต่างหาก อุ้ย อุ้ย ทำไมไม่กลัวคนอะฮะ ดูมัน ดูมัน นกเจ้าเนี่ย นกอันนี้ไม่กลัวคนเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ สบายดี สบายดี อากาศร้อนไปเล่นน้ำกับคนได้นะครับ ถนนสีลมเนาะ ฝรั่งต่างชาติเล่นกันเยอะมากๆเลย ตัวนี้จะดำๆหน่อยเนาะ แต่ตัวนี้ โอ้โห ท่านผู้ชม ตัวนี้จะเหลืองทองเนาะ นอนเฉยสบายเลย โอ้โห นิ่งๆ มากๆ นี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรอบเนาะ ที่มีสาวๆเดินมา หมากหยังนี่ท่านผู้ชม เขยผู้ไทบ่จักนี่ จักหมากหยังนี่ ดกมากๆเลยนี่ เต็มต้นเลยนะ ก็จะมีฝรั่งต่างชาติมาด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาดูนกพิราบนี่ เขยผู้ไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยผู้ไทขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ